งัวสนเข้าใหม่โอเป็นเสือก
ไปย้อนไป
ย้อนไปก่อน
ไปเรื่อยๆไปดึง
มัน เคลื่อนหยังของงัวบ่เป็นเข้าบ่
เออคอยเตาะดาบ
งัวสนเข้าใหม่ครับ แม่มันอยู่บ่ตัวใหญ่นี่บ่แม่น งัวไอวิทนะไอวิทเครื่องใน งัวสนเข้าใหม่มัน ต้นคือกบเลยวะพูด เอ้ยมันนี่ผมเขามาลบกล่องพี่เขามาลบผมพี่น้องมันฮ้อน <laughs> กล่องมันฮ้อน เอาบรรยากาศโฮมใหม่ต้น
ตัวใหญ่เนี่ย วันนี้เพลงจริงยอม
จอบลั่นทุ่มจกลั่นทุ่ม ไม่ได้จอบมื้อนี้ ดีบ่มื้อนี้ดีบ่ เนาะตัวนี้น้อยพอได้ขายอยู่เนาะ ถึกๆได้ไปได้อีพอค่อยหน่อย เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
เจ้าเพิ่นให้3500เจ้า3800
18กำไร300เนาะพอได้ขายน้ำมันรถ
300
ใส่เบอร์มาใส่เลข
เบอร์ไอ้เวียดไอ้เวียดเอาเบอร์ให้ควายนะ
เบอร์ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์บ่
เออควายเวียดไปเอาเบอร์เราเลย ไอ้เวียดเอาเบอร์ให้เรา
เอาเบอร์เอาค่อยหน่อยมานะ วิทย์ต่อเบอร์มาลูก
081
081
561
561
1215
1215ควายตัวนั้นเด้อ38ตัวนี้เท่าไหร่เฮ้ย ตัวนี้อะไร
นี่เอา7,000
7,000เนาะบ่เป็นเข้า
เออ 6,000เต็มเยาดิ
โอ้อ๋อมีสองตัวพี่น้องครับ
ผมซื้อ
มีสองตัวซื้อแล้วก็สิเอาไปต่อตัวนี้เด้อ
เอา66เดี๋ยวไป
ต่อกันอยู่
6,600เดี๋ยวมียัง
เดี๋ยวสิไปเบิ่งไอ้ไทกี้บ่เห็นเลยพี่น้องพี่น้องถามมาว่า ไทกี้อยู่ไสบ่เห็นตอนนี้หาบ่พอ
คนพี่ได้หัว
เอ้า
มาเด้อผมมา
สันคนดี
บ่คือดอกเขา
อ๋อฟังให้ฟังในเป็นจังไดให้ฟังในเป็นจังแนวใด
มันมาแล้วเวียดมันมาแล้ว
เออเฮ็ดจังไดทีนี่
แต่มันไม่ดังง่อยใช่ล่ะ
ใส่เอาว่าฟังไปเร็ว มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วต้องบ่ซื้อ
เนี่ย
ไป300ไปบ่ เอา250เอา260
มันมาแล้วบ่ซื้อแม่นบ่
มามันบ่ค่อยซื้อ
เป็นหยังคือวางซั่น
จักหัวมันว่าดาวมันทันเปิดมันว่า
โอ้19
19
เออตัวไม้ตัวมันนี่
เรียกว่า4โตครับ
ได้ขายอีกตัว
ได้ขาย4โตแล้วแต่มันบ่ได้คือ ได้จักโตแล้วมันนี่
มายังถามก่อนถามเพื่อนมายัง ชุดเท่าไหร่
มาแล้วทำไมไม่ซื้อวัว
ทำไมไม่ซื้อวัว
ฮะ นั่น
แน่
มันไปจังสั้นละ
ใส่หัวเงือกๆเลย ซื้อวันไหนซื้อวันไหน เอา ซื้อน้อยซื้อน้อยมันเปิดพระท่านใดพี่น้องมันรอ19หลัง19เหมือนน้องบ้างเนาะ สัน
19ครับ
หลัง19
มันสิคือ
นี่ซื้อง้อลมง้อซื้อง้อดีที่หากเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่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 
คืออะไรเอ้ย
เอาไป ก็คือมันก็ซื้อหน่อยอีหลีมื้อนี้เนาะซื้อแบบร้อยขะลอกขะแลไหม
มันบ่ดัน
บ่ดันเลย นี่บ่จังฝูงนี่เฮาว่าทายแต่หมู่บ้านมั้งนี่ เบิ่งติล่ะบ่ทายไปแล้วตัวนี้ เบิ่งทีละตัวละบ่จักบาทเนี่ย ของผู้ใดวะ โอ้ยงัวเตยอีกแล้ว ว่าทายแต่ว่านตัวนี้พี่น้องครับยังบ่ได้ขายเลย นี่ก็คันตัวนี้ขายนะพี่น้องเพราะว่ามันแน่นดีตัวนี้งามอยู่ โอ้ยตัวนี้งามอยู่ ได้วันไหนเปิดวันไหน19ใส่หัวงึกๆมึงเนี่ยไป ทั้งนี้ยิงเดียวลายพี่น้องครับ โอ้ ของไผน้อว่าไทยเหนืองัวไทย งัวไทยก็หลายๆพี่น้องครับแต่ว่าเขาบ่ซื้อกันเนาะตัวน้อยๆ นี่ก็หลายอยู่ เปลี่ยนไปนั่งฟังเพลงก่อน ใช่ละงัวอยู่ไส นี่บ่ เอา ไป ก็เดี๋ยว ได้อีกคลิปหนึงก็สิได้เจอที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้พี่น้องผม เอาบัดทีนี้มาเบิ่งแม่ไทยเนาะไทยน้อยๆเอามาเท่านี้บ่ตัวเดียวยังบ่ได้ขายอยู่
ขายไปสองตัว
สองตัวแล้วบ่ แม่ไทยน้อยลูกเป็นตัวผู้น้อยหลายปานใดฮ้องไว้
ไว้12,000
12,000
ครับก็ให้10,000
เขาให้10,000แล้วแม่ไทยน้อยลูกเป็นตัวผู้ครับเขาให้ละหมื่นพันแต่ว่าจะได้12,000
อยากได้10,000ครับ
โอ้จะได้10,000เขาให้ละ เอา
อันนาวันนี้จะ
แต่ลูกมันงามอยู่ว่ะตัวนี้เนาะลูกมันดีเนาะ เออลูกมันแน่นอยู่ ลูกมันเตี้ยเป็นตาแพงอยู่น้องหน้าตาจิ้มเหลี่ยมเดีย เอาไป ใส่เหล็กมาเอาที่นี่ใส่เหล็กก่อน0
064
064
685
685
0489
0489หมื่น
โพศรีสุวรรณ12,000
อย่างไร12,000ถ้าขายละ10,000บ่เอาเนาะ
ครับราคาขายแมน
ขายเลย มีหยังล่ะคือหายแต่เจ้า ทิศตะวันตกพี่น้อง โอ้ บ่แม่นว่ามันบ่ซื้อเด้พี่น้องก็คะแนนอยู่เด้ล่ะคอก ตัวน้อยแต่ว่าตัวน้อย โอ้เขาซื้ออยู่เด้อ แน่นอยู่เด้อพี่น้องเขาซื้อแต่บ้านแล้วตอนนี้บ่ เขาซื้อแต่บ้านแล้ว หลายอยู่พี่น้องครับ เขาซื้อแต่บ้านแล้วอันนี้ตัวนี้ชุดน้อยๆ ชุดเข่าขุนตัวนี้ ชุดเข้าขุนจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เออนี่บังสื่อจ่ายเงินอยู่นี่ ชุดเข่าขุนตัวนี้ จุดเข้าขุน ปึ๊บ เอ้ย เอาพี่น้องครับ อันนี้คอกภาคกลาง คอกภาคกลาง คอกเพชรคอกราชบุรี
ดึงขาด้วยขาขึ้นขาก่อนเฮ้ยไม่ได้หรอกพี่
เดี๋ยวมันจะอันนี้ได้หัก
จับห่างก็ยกขาหน้าขึ้นขาก่อนดิ
เนาะเดี๋ยวขามันจะหักนะ งัดขากัน
เฮ้ยมายกขาดิขานี้ เดี๋ยวมันเตะเอาดึงไปนั่นได้ก็ดึงจอกดึงมังนี้อ้าวยกขานู้น
ยกขาหน้าขึ้นก่อนนะ โอ้หอยบนมาเลยเว้ยเรียบร้อยเว้ยหมานตัวอ้วนๆใหญ่เลยเว้ยเอ้ยไปเลยเว้ย
เฮ้ย
หอยบนหอยบน
ยกตึงดึงมา
สุดยอดสุดยอด
เอาดึงมานู้น เอาขานี้ขึ้นขาดิ
ดูมันจะขึ้นยังไงเนี่ย
มายกขานี้ขาตายกขานี้ขา
ดูมันจะขึ้นยังไงกันนะ
ยกขา เอาเลยมาเลยพี่ขึ้นมาเลยยกขา ยกขาขึ้นดิ ดึงเลย ดันทำไมล่ะยกขาดิ
เออเข้าขึ้นแล้ว
ทำง่ายง่ายมันยากไปไหน
เนาะเข่ามันขึ้นเนาะ โอ้เนี่ยลมนอนอีกแล้วประเทศนี้
มึงอีกทีนึง
<laughs> เอานอนเลยทีนี้เอาทางเอา โอ้ รับเงินกันพี่น้อง รับเงินอัศจรรย์ชั้นสองรับเงินทิศตะวันตก ของสนาม สรุปวันนี้ก็คือการได้ขายอยู่พี่น้องต้นน้อยๆเอามาแล้วเว้ย โอ้ยอีนุ่นแม่งอีนุ่นมาแล้วเว้ย <laughs> สายการบินมาแล้วเว้ยเอาไปถ่ายแล้วก่อนเว้ย คือมาสายเดี๋ยววันนี้ลูกพี่เอ้ย มาสายแต่เอามาแล้วพี่น้อง กัปตันเครื่องบินเพิ่งลงมาจากเครื่องบินใหม่ๆสดร้อนๆเลยพี่น้องพุงละร้อยจีโนนมาแล้วร้อยเดียวร้อยเดียว แมงอีนูนเด้อพี่น้องเอามาแล้วมาแล้วย่างย่างเบิ่ง แมงอีนูนแมงอีนูนมาแล้วครับ กัปตันถึงลงจากเครื่องบินมาพี่น้องครับ เขาทาเนาะแมงอีนูนนี่กำไรดีเลย
กำไรดีกว่ามาขายงัว
โอ้ย เขาขายนะจังเดี๋ยวเป็นกับ นี่ก็ฟังละ10ถุงกับ 2,000 กว่าแล้วนะ เอามาทั้งประเทศลาว นี่ถามแล้วล่ะ ประเทศเฮาบ่มีแล้วตัวใหม่มัน กงใหม่บ่มี ตัวผู้หลายปานใดอีพอเอ้ย ของเจ้าบ่ โอ้จะเบิ่งสิจะซื้อ ของไผของ นี่บ่หมวกนี่บ่ ตัวเท่าไรหัวหน้าพ่อตัวเท่าไรพ่อ
ตัวละ8,000อันไปโพสในห้องเดียว
ตัวละ 8,000 มาปลดก่อนเร็ว ปลดมากันไป ตัวละ 8,000 ง่วงมันหน่อย ตัวละ 8,000 ตัวผู้ประมาณนี้ครับส่งนี่ร้อยนี่ประมาณ 8,000 นี่ก็ 8,000 ครับ ยังไม่ได้ขายกันนะ มือว่านตัวนี้มือว่านเขาโซ่ซ้ำนี่เขาขายตัวละประมาณ 9,000ก็ประมาณนั่นล่ะมือว่าน ข้อซ้ายออกมาเนี่ยมันก็จะถือลงมาเหลือตัวละ 8,000 กับประมาณนี้ครับ มีเบอร์บ่ล่ะ มีเลขโทรศัพท์บ่ 0มีบ่ใส่มาเนี่ยนึงกระเป๋านั่นแน่นอน เอาประมาณนี้พี่น้องครับตัวละ 8,000 เนาะ
บ่เปียดอกเจ้าจิต
แน่เอาเบอร์มาเดี๋ยวใส่เลขมาก่อน2ตัวเนาะ เอาเลขมาใส่ผมเร็วๆเพื่อได้ขายกันนะ ตัวละ 7,000 นะพี่น้องเด้อ ปัน2ตัวยังถือเนาะ
แม่นคือสองเลย
เอาเลขมาก่อนเร็วมีบอกมาก่อนเร็ว0จำเดี๋ยวเราบ่ล่ะ
093
093
3827
3827
384
384ตัวละ 7,000 2ตัว 14,000หัวโพสีสุวรรณ เอา คุณยายรถกลับบ่ไปแล้วบ่ ไปแล้วมั้งกลับไปแล้วมั้งเราขายเด็ดขายแต่ว่าไหนเดี๋ยวมาแล้วมานั่งโกรอยู่
เอาแค่คู่เด้
เฮ้ย
เอาแค่คู่เด้ตัวละ7
เออ
เอาบ่แพ็คเอาตัวละ7 5
อ๋อถ้าแมนเอาตัวเดียวก็ 7,500 ถ้าแมนเปิดคู่ก็ 7,000 เอาจบง่ายๆแค่นี้พ่อ โทรมาพี่น้องครับต้องโพสีพี่น้องครับบัดนี้อยู่ไทยอยู่ตะวันตกสนาม วันตกสนาม มีเหลืออยู่โตตัวนี้น้อยหน่อย สามแม่สาวมาเลยเนาะ ได้คลิปหนึ่งพอดีเลยครับ พี่น้องโชคดีสิพยายาม ลงทั้ง Facebook ก่อนเด้แล้วก็ไปไล่หลายๆตอนเอาเนี่ยจะได้เพราะว่ามื้ออื่นสิบ่ได้เฮ็ดงานเพราะว่ามื้ออื่นมันร้อยเอ็ดเขาก็ปิดตลาดอ่ะ ครับบ่ได้ไปก็สิเฮ็ดงานผมนี่ล่ะปุ๋ยเด้อพี่น้องปุ๋ยเพชรตองคิงออกแล้วเด้ นายนี่ขายปุ๋ย <laughs> ถึงตัวเท่าใดแม่สาว ครับ คู่นี้ 17,700 ตกตัวละ ไปหาเอาเองพี่น้องคู่นี้เด้อ2ตัวแม่สาวน้อย สาวน้อยตัวนี้เป็นงัวไทยไทยน้อยไทยน้อยทั้ง2ตัวเลย เอา คู่นี้แล้วอีดำเมียบักตาลล่ะ 8,700 ถือหรือไม่น้อยนึง 8,700 บาท อ่ะ เปิดกันเลยพี่น้องเป็นงัวตัวนี้เอ้ยตัวนี้เขาทายตัวนี้มันสูงดี ใส่เลยผมมาที่นี่ใส่เบอร์มา
098
098
570
570
9824
9824 17,700เนาะ ตัวนี้มือไอ้ตัวนี้8,700ครับ ห่วยท้ายไปทำไมแดดออกแห้งเลยบัดนี้ <laughs> แดดแล้วบัดนี้เอาพี่น้องที่ตะวันตกเครื่องมันห่อนมันดับไปไหม ไป ยางไม่เลยพี่น้องเอาได้คลิปอีกจัก โอ้ยนั่งนี่มันใส่หัวงึกคอยก่อน หัวถ้ามันใส่หัวงึกแล้วมันแนมตาคนแนมตา ต้องย่างนี้เร็วมันจะต่ำ ไปเบิ่ง
ไปกับไฟน้อยไหน ไฟยังไงบ่ไปดอกมันเปลือง
ปูด พระเวสสันดรไหลไปไหน
3,700ครับ
พระเวสสันดร
ครับผม
3,700รอคือคนขายเลยเนาะ
รอคือคนขายครับ
พระเวสสันดร 3,700ตัวผู้น้อย
ครับ 3,700
ปาด
เขตอำเภอขุขันธ์ส่งฟรี
<laughs> ส่งฟรีเหมิดแม่นบ่
ครับผมเขตอำเภอขุขันธ์ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีเหมิด
จากนี้ไปขุขันธ์100 กว่าโลครับ
คำว่าส่งฟรีเหมิดนี่ฟังให้ดีก่อนก็คือบ่ได้ส่งไหนส่งฟรีเหมิดก็วางซั่นนะฟัง
ส่งฟรี ครับ
<laughs> ตัวผู้เหมิด ตัวผู้เหมิดเอาผูกคักๆพี่น้อง 3,700 เดี๋ยวทีนี้ไป
ครับ 3,700 ครับ
มีบ่ต้นของไผนั่นน่ะ
ต้นไหนของหมอนั่น
เอาเบอร์มาถึงมาใส่แล้ว0
0990
090
1530
1530
89
ครับ หอยเลี่ยนเด้อพี่น้อง
ครับ ฮะต้องเข้าว่า3,700แล้วเขาติดต่อจักบาทนอแล้วแต่เขาแม่นบ่ โอ้คันอยากได้ เขตอำเภอขุขันธ์3,700นี่ส่งฟรี อ๋อคันอยากได้เจ็ดแต่ก็สิให้
ตัวไหนไล่ไปไหนตัวไหนไล่ไปไหน
นี่บ่
เออ
แม่ลูกบ่
ไม่รู้เขามาดำ
แม่ลูก8,500
8,500
ครับ
ซื้อ8,500แถมตัวนี้ได้บ่ <laughs> เอาเบอร์มาใส่แล้วเนาะเอาเบอร์มาใส่แล้ว
เบอร์บ่
เออ
064 831
064 831
2886ครับ
2886
ครับขุขันธ์เขตขุขันธ์ส่งฟรีครับ
เหมาไปนำกันเด้อตัวนี้เด้อของตัวนี้
ครับครับไปน้ำกันครับนี่ครับ
เออ
เอาเงิน
ครับน้ำกันครับสามตัวนี่ ครับโทรสอบถามได้ครับ
ประมาณนี้พี่น้องเด้อคันแถวนี้ส่งได้พี่น้องครับ
ครับครับ
เท่าไหร่หลายคลิปแล้วเท่าไรจนอ้อม เอ้า ยางมาอีกแล้วเว้ย
ใส่บ่ซื้อ
นี่ได้หมาน
สารวุฒิ หมอเสี่ยวผมเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้มาตลาดสารวุฒินะ
เพิ่นขายออนไลน์
เพิ่นขายอยู่แต่ว่าขายบ่ค่อยได้ซุมื้อ เริ่มอยู่แล้วขายบ่ได้
ว่าน้ำมันรถเห็นหน้าดีกว่า
บ่มันมาตลาดวันนี้บ่พิการมาว่าซั่น บ่ค่อยได้มามื้อนี้บ่ได้มา
บ่ คันว่าหลายบ่หลายก็หลายอยู่ได้พี่น้องมึงก็เด้อ อันนี้คือคอกควายของเวียด มันก็ซื้ออยู่พี่น้องครับซื้อ เอาอีนี่คือยิงแถวตอนนั้น ครับคอกควายพี่น้องครับคะแนนอยู่พี่น้องครับ ซื้อก็ซื้ออยู่ซื้อถือคือเก่าแต่มื้อนี้ก็ งัวควายเขา บ่แน่นคือทุกนัด ครับ พี่ เหมือนกันพี่น้องลอตเตอรี่แล้วมันเรียกออก
แล้วตอนไหน
เอาเบิ่งกับพี่น้องครับเด้อ ไปประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แน่นแน่นล้ำรวมนะ
Chắc bồn ngon đây luôn đây. Con đủ bồn con bồn con to. Bồn ngon đây đủ. To thôi, to thôi.
เตรียมขึ้นงัวละเพิ่นเอ้ยขึ้นควายออกละ
Hàng đạt thì vào hàng đạt bỏ đây thì hàng đạt cho nó hàng này to mà.
เฮ้ยอยู่ไหนเว้ย
อึ๊บ เขารวมๆเขาบ่เต็มโอ้ต้นบักใหญ่เลยเห็นว่ามันก็ยังซื้อตัวอ้วนอยู่เก่าอยู่ ตัวอ้วน กำลังจะขึ้นง่วงครับพี่น้องครับ
ไอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้โห
พ่อประท่าแม่นบ่
ไปเบิ่งเร็วเบิ่งเร็ว
เขาเสือไหนเขาแมวแมวแมวไป เอามาหลายตัวเอามา ได้ครับ
คุณอ้วน มันก็เก่งมันจำง่วงมันได้นะมันเขียนเขาอ่ะ คุณ หูอยู่หรอกไป พี่น้องครับ สู้กันนะพี่น้องครับเดี๋ยวมันก็ดีเองดอก
เบิ่งเจ้าประจำอยู่กับเป็น FC เจ้าอยู่เลย
ครับขอบคุณมากคุณพ่อเดี๋ยวว่า FC เขาทักมา เอาหูบ่ละช่องของหยังล่ะ ฮะ นี่ ช่องโชคดี YouTube Thailand คันถามว่า FC ถามว่าของไหนเราจำบ่ได้ว่า
เวียดมาแล้วเวียดมาแล้ว
มาแล้ว แต่ว่าก็เวียดมาแล้วแต่ก็ซื้ออยู่ซื้อถือคือเก่า ซื้อถือคือเก่า <laughs> ยิ้ม
ขายของให้เจ้าบ่เวียดเขา
เอาก็ซื้อมันซื้อถือมันก็ซื้ออยู่ ดีกว่ามันบ่มาเด้ถ้าบ่มาแฮงหนักหนักกว่าเก่าซื้อถือ
มื้อนั้นในคอกบ่มีเลย
บ่มีเลยมื้อนี้มาพี่น้องมันก็ซื้อถือคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเป็นหยังก็สิแจ้งนิดนึงเพราะว่าเขามีต้นทุนในการขนส่งนี่ขนย้ายประมาณตัวละประมาณ4-5,000 บาทตัวหนึง กว่าง่วนเดี๋ยวนี้สิฮอดประเทศเขานี่4-5,000 กว่าบาท 7,000เลยบ่ บ่ถึง ประมาณ4-5,000นั่นล่ะค่าขนตัวหนึงก็ บ่น้อยได้ขนไปอีก
คนมันบ่แพงค่าด้านค่าหยังมันหลาย
โอ้ยโสหุยมันหลายเขาก็เข้าใจเขาอยู่ สู้กันไป ดู ทีมงานวัยรุ่นสร้างโต้นง่อยอยู่บนหลังรถเตรียมขึ้นง่วล่ะไปเจอกันด้านหน้าครับผมขอบคุณนัดนี้มือนี้ก็โอเคอยู่ คันเทียบเป็นปริมาณก็คือ เหยียบขี่เขาเถอะวะ คันอยู่ในปริมาณกับอยู่ในเกณฑ์ 60%นะได้ขายกันนะ ได้ซื้อขาย 60% บ่ถึงร้อยเอาบ่ถึงร้อย ไทยซื้อเวียดซื้อเอ้ยไทยซื้องัวน้อยเวียดซื้องัวใหญ่ทองให้ขึ้นใจครับ